ผ่านมานี่ยอดมวยทั้งนั้น นะไม่ว่าจะเป็น บานไม่รู้โรยนะครับโฉกเพชรช่อชะโมงอย่างนี้ หรือแม้กระทั่ง นี่บุญหลายสอเพลินจิต รุ่งเรืองเล็กลูกพระบาท ใกล้รุ่งลูกเจ้าแม่สายทองอย่างนี้นะ ดอกไม้ป่าปงสว่างสมิงหนุ่มสิทธิบุญธรรม แล้วก็แสนชัยนะครับสอคิงสตาพนมทนเล็กห้าพลังป่าละน้อยเกียรติอนันต์จักรวาลเกียรติศักดิ์เทวัน นะ หรือแม้กระทั่งชนะเลิศนะครับเมืองหาดใหญ่สมรักก็อยู่ในรุ่นนี้แหละนะก้องธรณีหรือแม้กระทั่งยอดมวยนะครับก็คือสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ
ครับโอ้โหนี่ครับมาเผลอแวบเดียวเดินทางมาถึงคู่เอกมาแต่ว่าตอนนี้มีเหตุขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยครับ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้เราก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการของเราครับขอบคุณ CP ครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันขอบคุณผลิตภัณฑ์ CP ครับธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับโทร 028008000 ขอบคุณบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณนะครับสยามคูโบต้า 45 ปีนวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตโดยสยามคูโบต้านะครับขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดนี่ครับ ผูกกระจับก่อนครับฝ่ายน้ำเงินสามารถปิ่นสินชัยแฝดพี่หรือว่าทีมงานพี่เลี้ยงลืมครับไปผูกซ้ำให้แฝดน้องเมื่อกี้หรือเปล่าอามิง
โอ้
หน้าแกเหมือนกันครับ
ลืม ลืมผูกกระจับ
ครับ
ดีนะ กรรมการแบบจับชัดเจนชัดเจน โอ
กรรม้การจับเข้าไปนี่เล่นเอาสะดุ้งเลยนะกรรมการ <laughs> ลงไปผูกด่วนเลยกรรมการบอก
เป็น
ข่าวด่วนข่าวด่วนต้องลงมาด่วนหน่อย
อาจจะเป็นทีมงานอาจจะสับสนเอ๊ะผูกให้น้องหรือผูกให้พี่ครับอ่ะไม่เป็นไรครับตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้วนี่ครับอ่ะดูประวัติชัดเจนของฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าสามารถปิ่นสินชัยแหมเมื่อสักครู่นี้แฝดน้องครับสมเด็จปิ่นสินชัยโชว์ฟอร์มหล่อเลยครับโอ้ชนะเพชรท่าเรืออกิจเกษมไปนะครับเดี๋ยววันนี้
ม้วนเดียวเลยม้วนเดียวเลยนะม้วนเดียวเลยอ่ะ
ม้วนเดียวเลยครับโอ้เหลือเชื่อครับ อ่ะวันนี้มาดูแฝดพี่บ้างแฝดพี่บ้างครับเจ้าสามารถปิ่นสินชัยโอ้แต่ว่าวันนี้โจทย์ยากเลยนะครับสู้ศึก ทีซีมวยไทยนี่ จอมบูเลยครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับธงชัยทองเสวกนะครับให้คะแนน3ท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวปรวัตรแขกสินธรและอารันนุชกลางครับ
นี่แหละครับคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก123 ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงก็คือสู้ศึกนะครับทีซีมวยไทย น้ำเงินสามารถนะครับปิ่นสินชัยแล้วก็ในรุ่นนี้นี่ใกล้ๆกันระวังกันเถอะ
ครับ
ในรุ่น122 ปอนด์เนี่ยนะ
ครับ
อดีตแชมป์โลกของเรานะ
โอ้ครับ
สามารถพยัคฆ์อรุณไง
โอ้ยชื่อเหมือนฝ่ายน้ำเงินเลยครับอามิงครับ
นั่นแหละชนะลูเป้พินเตอร์ที่ประเทศไทยแล้วก็ป้องกันได้ครั้งเดียวไปเสียให้กับเจฟเคนเนตที่ออสเตรเลียในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทหรือว่าจูเนียร์เฟเธอร์เวท
ครับ โอ้ ครับ
ในน้ำหนัก122 ปอนด์
โอ้โหยุคนั้นถือว่าแต่ละท่านนี่ยอดมวยระดับโลกของจริงเบอร์ต้นๆทั้งหมดเลยครับโอ้โห
เสียแชมป์โลก ใช่ใช่ใช่ สุดๆว่างั้นเถอะ
ครับ
สามารถเป็นทั้งยอดมวยไทยด้วยนะ
ครับ
แล้วก็เป็นแชมป์โลกด้วย
ครับ โอ้โหนะครับ นี่ครับทางด้านมุมน้ำเงินครับอาจารย์ธงชัยมาบอกว่าผูกผ้าประเจียดให้แน่นหนาหน่อยดูครับ นี่แหละครับดูประวัติของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงครับ สู้ศึก ทีซีมวยไทยยิมครับ ออนพรีพรมนะครับ21 ปีจากชัยภูมิดีกรีนี่แชมป์นะครับแชมป์ของแม็ก muaythai ครับ ปี 2019 หัวหน้าคณะ คุณยุ้ยนะครับคุณพัฒนียาเฉินนะครับพร้อมด้วยคุณเฉินเหวยเชานะครับ แล้วก็มี คุณพัฒนียาเฉินเนี่ยแหละครับเป็นผู้จัดการด้วย แล้วก็มีคุณแดเนียลไทเกอร์ให้การสนับสนุนครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนมวยไทย TC มวยไทยแหละครับโอ้รับสอนให้ด้วยนะครับกับชาวต่างชาตินี่ครับสู้ศึกนี่แกก็เป็นทั้งนักชกอาชีพแล้วก็เป็นครูมวยด้วยครับ ก็นักชกในดวงใจครับกระบือดื้อยาเรนโบว์สอพานทะเลครับ ก็200 ครั้งนะครับชนะ180แล้วก็แพ้20 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสามารถปิ่นสินชัยครับ นาย ธีร พงษ์เศรษฐ์วิไลครับนายธีรพงษ์เศรษฐ์วิไลครับ23 ปีจากอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับท่านผู้การไซเตรสครับท่านพลตำรวจตรีดร.เสวกปิ่นสินชัยครับท่านนายตำรวจรักมวยของวงการมวยเราครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปิ่นสินชัยนักชกในดวงใจรุ่นพี่อดีตยอดมวยเลยครับมานะศักดิ์ปิ่นสินชัย66 ครั้งชนะ51แพ้13แล้วก็เสมอ2ครั้งครับ
เอาละครับเราดูแฝดน้องไปแล้วนะครับสมเด็จปิ่นสินชัยขวาชัยไปแล้วในคู่รองอันนี้มาดูแฝดพี่บ้างนะครับสามารถปิ่นสินชัยวันนี้มาเจอกับสู้ศึกนี่ถือว่าเป็นงานที่หินพอสมควรนะครับสู้ศึกระยะหลังนั้นเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็วงในเหนียวหนึบมาดูจังหวะฝีมือของสามารถวันนี้จะสู้กับสู้ศึกได้ขนาดไหนครับ
อ้าว มาเริ่มยกหนึ่งนะครับฝ่ายแดงสู้ศึกน้ำเงินสามารถใน4ไฟหลังของฝ่ายแดงชนะฉลามดำ2ที ชนะชัดชัยด้วยยก3แพ้หยกมรกตน้ำเงินสามารถแพ้ทองพันช่างทองพันล้านนะครับแล้วก็ชนะแก่นพิทักษ์ยก4ชนะธนชาติด้วยนะแล้วก็ครั้งหลังมาแพ้คีรีหลวงนะครับช.5 พยัคฆ์คู่เอกวันนี้นะครับสมส่วนเลยอ่ะ123นะครับในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทหรือว่าสมัยก่อนๆเขาเรียกว่าจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับในน้ำหนัก122มาดูคู่นี้นะครับเหมือนเดิมนี่นะครับ True4U มวยมันมันศุกร์นะครับขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็อย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะโตโยต้าเคมอเตอร์02นะครับ662
ครับ
6555จากเคมอเตอร์ครับ
ครับไปเลือกรับชมดูรถที่โชว์รูมหรือว่าในงานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะครับของ Toyota K Motor มาไปออกบูธที่มอเตอร์โชว์ด้วยครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านที่จะหารถดีๆสักคันหนึ่งเนี่ย Toyota K Motor หมดยกแรกพักแป๊บ ครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้รักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมครับขอขอบพระคุณครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณ Toyota K Motor ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ 026626555 จาก Toyota K Motor ครับ
ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับสู้ศึกเป้าหมายนี่อยู่ที่วงในนะครับแต่ว่าสามารถนั้นไม่ปะทะด้วยตรงๆนะครับอาศัยจังหวะมีหมัดสลับเอาไว้วงในก็ตั้งกำแพงดูไล่แขนล็อกแขนเอาไว้ทำให้สู้ศึกก็ยังตีไม่ถนัดกรรมการธงชัยต้องแยกก่อนแล้วครับ
อ้าวยก2ฝ่ายแดงสู้ศึกน้ำเงินสามารถนะครับชกกันในพิกัด123อ่ะลุยเลยสู้ศึกปล้ำแล้วล็อกแล้วมาหนีไปสามารถแม่แฝงตัวเข้าชิดไม่อยู่ไกลไม่อยู่ไกลกะจะฟันจะฟันจะหักจะหักศอกยังเอ้า ขำไว้สามารถเอ้าโดนเทเลยสู้ศึกเทลงไปเลยนะครับเอ้าเดินอีกสู้ศึกย่องมาสามารถน้ำเงินนะครับมาคู่นี้เราใจมากเลยเอ้าขวาไปสามารถ นายสู้ศึกล็อกตีไหมเอ้า โอ้โหฟัน
โอ้
ไปสามารถเอ้าโอ้โหกะระยะสั้นเลยนะครับฟันเลยอ่ะ
บูกับบุญบูกับบุญครับ <laughs> ฝ่ายแดงนี่มาเบียดติดชิดในตลอดเวลาครับโอ้แต่ว่าจอมฝีมือก็ต้องฝ่ายน้ำเงินเลยครับแกชื่อสามารถครับ ผู้ที่ผ่านมาแฝดน้องก็แบบมาเห็นแล้วครับว่าจอมฝีมือแห่งยุคอีกคนนึงตอนนี้ดูแฝดพี่เดี๋ยวดูครับนี่ครับโอ้โห มาแต่ว่าสู้ศึกไม่สนครับมาชนเข้าไปเบียดเข้าไปติดเข้าไปโอ้สู้ในเลยครับสามารถ
เรียกว่าลีลาการชกนี่เหมือนกันกับสมเด็จแฝดน้องเลยนะครับวงไหนนี่คอยไล่แขนมีหมัดมีศอกนะครับสลับ ดูนะครับโอ้โหแต่ว่าสู้ศึกนี่ก็เหนียวนึบจริงๆนะครับถึงตัวตลอดชนตลอดเกาะมัดรัดเลื้อยไปเรื่อยนะครับก็มาอยู่ที่ว่าสามารถจะต้านไหวหรือเปล่านะครับความแข็งแรงของสู้ศึก
อ้าวชนอย่างเดียวนะครับบาดหัวเท่ากันเลยอ่ะ สู้ศึกแดงนะครับน้ำเงินสามารถ ตีไปสู้ศึกสามารถมา เอาสู้ศึกเด้งไม้เด้งไม้สามารถติดตลอดพลางตัวไว้เอาตีไปสู้ศึกยังตีไม่ถนัดกรรมการแกะแยก เอาเข้าอีกเข้า สู้ศึกเข้า เข้าอีกโอ้ย สามารถแกขวางเลยขวาง ไว้ขวางเอาขวางโอ้โหสู้ศึกโอ้โน้มไม่ได้เลยนะครับปลายยกแล้วด้วยนี่ยกนี้ยก2คู่เอกวันนี้นะครับไฟแดงสู้ศึกน้ำเงินสามารถเอาสู้ศึกขยับเข้าไปเรื่อยขยับไปการอย่าตกนะเอาทีบนำร่องไปก่อน สามารถเอาหมดยกที่2
ที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นเนี่ยร่วมสนุกกับท่านผู้ชมนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเป็นแฟนรายการมวยทาง True4U ช่อง 24 รับส่วนลดพิเศษมิกเซอร์ไป 50% เลยครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับนี่ครับต้องขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับตามกันต่อยก 3 เลยครับ
มาดูกันนะครับยกนี้นี่สู้ศึกน่าจะเดินเร็วขึ้นกว่าเก่าแล้วนะครับเป้าหมายอยู่ที่วงในอย่างเดียวดูลูกขวางลูกไล่แขนนะครับของสามารถไม่ยอมให้สู้ศึกนั้นปล้ำได้ถนัดมีอาวุธมวยในจุกจิกนะครับลูกทีบทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็แข้งขวาแล้วก็มีหมัดที่คอยบวกอยู่ตลอดดูนะครับดูการขวางของสามารถนี่ถือว่าโอ้โหขวางอยู่เลยครับ
อ้าวชนอย่างเดียวนะครับยกนี้ดับเครื่องชนแล้วสู้ศึก แม่สามารถโอ้โหดูดิ หลากหลายจริงๆเลยนะครับ ชกใกล้ๆด้วยดูการไม่ตกอ้าวซ้ายสวยอ้าวซ้ายโต้คืนก็มา กระตุกเสือทีเดียวนะครับสู้ศึกล้มเลยอ่ะโอ้โหครบเครื่องจริงๆสามารถนะครับมาถึง ตรงนี้นี่สู้ศึกเหนื่อยแล้วอ่ะ ไม่รู้จะเข้าอย่างเอ้าตีอ้าวโดโห ตัดลูกนี้ไม่ฟาวนะไม่ได้ขัดขานะครับโอ้ดูดิ ดูลีลาการชกของนี่สามารถอย่าหมดนะอย่าหมดนะ muaythai 5 ยกนะครับ muaythai ต้องต่อย5 ยก เอาล็อกไว้แหม แกปลายไปเรื่อยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนปลายไปเรื่อยนะครับ
โอ้โห สู้ศึกมวยเข่าชักจะปวดหัวแล้วครับแม่สามารถมวยฝีมือครับแม่สู้ในเลยครับเอาดูแม่วงในไล่แขนขวางหน้า นี่แหละครับแม่หลักเหลี่ยมแกกินทีละนิดทีละนิดครับพี่ลี
โอ้พอยกขาจะตีนี่บิดเลยนะครับดูแล้ววงนอกนั้นนิ่งด้วยวันนี้มา มีหมัดมีศอกเอาเริ่มจะตีได้เหมือนกันสู้ศึกบิดเข้าไปโอ้โหเสียงเชียร์นี่การลั่นสนามนะครับเวลาสู้ศึกเริ่มจะทำได้ ดูว่าสามารถจะต้านได้หรือเปล่านะครับความแข็งแรงต้องใช้หลักเหลี่ยมเข้ามาสู้ครับ
เอาดับเครื่องชนแล้วนะครับสู้ศึก ต่อยลำตัวก่อนสามารถฟันไป ล็อกไว้ นี่สามารถล็อกไว้เลยขวางหน้าไว้ปลายไปเรื่อยนะครับอ้าวตีไม่ถนัดอ้าวกรรมการแกะแยกก่อนโอ้โหคู่เอกวันนี้นี่ตื่นเต้นเลยนะครับถามว่าหมดไหมหมดนะสามารถโอ้ยปักษาแหวกรังโดนโอ้โหลูกนี้นะครับดีว่าไม่เต็มกระโดงคางอ้าวปลายยกแล้วปลายยกแล้วนะครับอ้าวขวางแล้วสู้ศึกสู้ศึกสู้ศึกอ้าวแดงน้ำเงินสามารถอ้าวทีมเชียร์ อ้าว เอามาแกชกด้วยเอาขวาเอาโหกระตุกอีกแล้วอ่ะโอ้ใช้ความอ่อนสยบความแข็งนะครับทางสามารถดูดิแกขวางไว้เลยอ่ะโอ้ปลายยกอีกติดเดียวหมดยกที่3
รายการน้องใหม่ 5:30 วันเสาร์ครับโอ้แต่ว่าตอนนี้สู้ศึกสู้ศึกมากองเชียร์บอกสู้ศึกโอ้แต่ว่าสามารถว่าไม่มีตกใจครับกระดูกมวยเก๋าพอกันครับ
เรียกว่ามาทุกรูปแบบแล้วนะครับสู้ศึกนี่เปิดฉากมานี่ไล่สาวหมัดก่อนเลยแล้วก็จะปล้ำในตีเข่ามาโดนสามารถนี่ไล่แขนกดแขนเอาไว้แล้วก็มีลูกขวางทำให้วงในยังปล้ำตีได้ไม่ถนัดครับโอ้ดูศอกนะครับมีศอกที่คอยบวกอยู่ตลอดด้วยครับ
อ้าวสู้ศึกมายกนี้อยู่นิ่งไม่ได้แล้วเอาโอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ล็อกดีนะครับสู้ศึกแต่ว่าตอนล้มเนี่ยที่สามารถนะครับแกมีโอ้เหลี่ยมกินเลยอ่ะมาดูอย่าหมดนะสามารถอย่าหมดนะอ้าวล็อกไว้สู้ศึกกระชากอีกแล้วอีกแล้วครับท่านโอ้โห กระชากเขาตัวเองไปอยู่ข้างล่างอีกแล้วสู้ศึก โอ้โหสามารถอ้าวต่อยอย่างเดียวนายแล้วสู้ศึกชื่อสู้ศึกต้องชนอ้าวหิ้วหิ้วยังตีไม่ถนัด โอ้โหนี่แหละครับดูแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยนะครับฝ่ายแรกนี่กำลังดีบูตลอดน้ำเงินสามารถอาศัยเชิงอาศัยเหลี่ยมอ้าวขวางหน้าไว้อ้าวตีได้ไหมพลิกมาเอามาแกปลายไปเรื่อยนะครับสามารถดูดิแกกันไว้เสร็จหมด
โอ้โหดูครับ ว่าคู่มวยแบบนี้ครับว่ายังได้ลุ้นได้คิดตลอดเวลาครับตอนนี้ไม่สนครับสู้ศึกมาแกเดินเป็นเงาตามตัวเลยจับได้จับได้แต่ว่าสามารถดูมาปลายไปปลายมาเนี่ยครับเนี่ยแหละครับมาแก้ลูกนี้ยังไม่ตกครับพี่อาลี
พอยกจะตีนี่หักทิ้งเลยนะครับเอาละครับต้องมีหมัดมาเสริมแล้วนะครับตอนนี้สู้ศึกเรียกว่าก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วโอ้โหสามารถวันนี้มานิ่งด้วยแล้วก็ชกละเอียดนะครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องทั้งนอกทั้งในนะครับในนี่ก็มีลูกขวางทำให้สู้ศึกยังปล้ำในได้ไม่ถนัดแล้วครับ
แม่ ดูแม่นี่แหละครับแฟนมวยดูทางจอทุกผู้รู้นะครับมวยมันวันศุกร์ก็พิจารณาไปเลยนะครับว่ามวยลักษณะอย่างนี้แข็งแรงอย่างนี้แล้วก็ผู้ที่ตั้งรับแบบนี้จัดจ้านแบบนี้นี่แหละครับหัวหน้าคณะก็มาต้องดูด้วยนะครับนี่แหละวิธีการต่อยของทั้งคู่อีกฝ่ายหนึ่งพละกำลังดีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเชิงจัดจ้านมี ตอนมีเหลี่ยมมีหลัก ออกไปเรื่อยนะครับทางน้ำเงินสามารถอ้าวเตะได้อีกแล้วสู้ศึกโอ้ยิ่งโมโหนี่ ดูแล้ว เข้ายากจริงๆนะครับโอ้ ต่อยแบบ เนี่ยดูดิเอาคลาสเลยอ่ะออกข้างไปอีก อ้าว การก็ไม่ตกด้วยนะครับทางสามารถ อ้าวสู้ศึกชนหมดยกที่4
ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โตโยต้าเคมอเตอร์นึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ปล่อยตัวมายกสุดท้ายนี่ต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับสู้ศึกเดินตั้งแต่ต้นยกนะครับเบียดเข้าไปไล่ต่อยหมัด กาดไม่ตกเลยครับสามารถแล้วก็ออกซ้ายออกขวาทีนะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเข้าไหนก็จะล็อกเอาไว้ดูนะครับจะเป็นงานหนักของสู้ศึกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
แม่ จะใช้พื้นที่เป็นประโยชน์จริงๆเลยสามารถเป็นนิชัยนะครับโอ้โห ไม่สูงนะครับแต่ว่าลีลาการชกนี่เหลือกินเหลือรับประทานเลยออกลูกฉลาดเลยนะครับ แม่ดูดิเหมือนกับพวก นี่วันวิเศษกับนรสิงห์ในอดีตนะครับเนี่ยหรือแม้กระทั่งฉัตรชัยนะครับ สายสกุลอย่างนี้ก็ต่อยนะครับสู้ศึก โอ้แต่ว่าสามารถดูดิเปรี้ยวจริงๆเลยอ่ะ ลีลาการชกเนี่ยโหเด็ดขาดจริงๆแม่ไล่ไม่จนกระดานนะครับทางสู้ศึกออกไปเรื่อยนี่หัวหน้าคณะนี่บางทีบางครั้งนี่ต้องดูเอาแบบไว้ด้วยนะครับ คือไม่ได้ถอยเยอะนะลีลาการชกนี่ <laughs> เนี่ยดูดิเคลียร์ติดเดียวอ่ะขมำไปแล้วอ่ะ
ถือว่าเป็นแฝดเทวดาอีกคู่หนึ่งของวงการมวยตอนนี้เลยครับ สมเดชกับสามารถครับลูกศิษย์ของท่านผู้การไซเตสครับท่านพลตำรวจตรีด็อกเตอร์เสวกปิ่นสินชัยครับโอ้ดูครับมหาลูกศิษย์แต่ละคนนี่โอ้โหดู วันนี้สู้ศึกไม่ใช่ว่าชกไม่ดีนะครับแกก็ชกดีมากแต่ว่าเนี่ยครับมาเจอจังหวะ เจอหลักเจอเหลี่ยมของสามารถไปนี้ปวดหัวเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าอาศัยหลักเหลี่ยมเข้ามาสู้นะครับความแข็งแรงอาจจะเป็นรองสู้ศึกนั้นเดินบทมาตั้งแต่ยกแรกๆแต่ก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันวงในที่ว่าเหนียวหนึบก็โดนลูกขวางของสามารถเอาไว้ด้วยเอาแต่ตอนนี้พยายามจะฮึดนะครับเอื้อกสุดท้ายนะครับไล่ต่อยหมัดเป็นการใหญ่เหมือนกัน
เอาแม่แต่ว่าหัวใจนี่ยอมรับเลยนะครับสู้ศึกสุดยอดอ่ะ หัวใจดีและเดินไม่เลิกด้วยนะ บางทีบางครั้งนักมวยบางคนที่ท้อแล้วอ่ะ ต่อยหาตัวไม่เจออ่ะ สามารถแกก็ไปเรื่อยนะครับใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ สู้ศึกมาไม่เดินแล้วอ่ะรู้แล้วนะครับเดินก็ไล่ไม่จนกระดานอ่ะแต่ว่าหัวใจยอมรับเลยสุดๆเลยนะครับสู้ศึกเดินตลอดอ่ะ นี่ยังเดินไม่เลิกด้วยนะครับแต่ว่าความเร็วความฉลาดเชิงชกต้องยกให้น้ำเงินเลยอ่ะสามารถนะครับปิ่นสินชัย ในพิกัดน้ำหนัก 123 นะครับวันนี้ชกกันในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทหรือว่าในอดีตนะครับเป็นจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับในรุ่นนี้ก็อดีตแชมป์โลกคือสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับแล้วก็ยอดมวยไทยด้วยนี่นะครับก็รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับภาพประทับใจมากๆเลย นี่นะครับฝ่ายแดงสู้ศึกน้ำเงินสามารถนะครับ กรรมการดูคะแนนทั้ง3มุมที่2แล้วก็ข้าม ไปที่มุมสุดท้ายนะครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินสามารถนะครับปิ่นสินชัยชนะสู้ศึกทีซีมวยไทยไปแบบโอ้โหวันนี้สุดๆนะ